สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาชิมของเซเว่นนะครับผมว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับเนี่ยครับของเซเว่นเข้าใหม่นะครับ สิ่งแรกที่ผมอยากจะให้ชิมนะครับ ผมนี่ครับไก่ย่าง หม่าล่านะครับผมมีต้นกำเนิดมาจากมณฑลเสฉวนนะครับผมนี่ครับสูตรตำรับของเขาเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเซเว่นจะมีของอะไรแบบนี้นะครับผม นี่ครับน่ากินมาก เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน นี่ครับเขามีผง ซอสหม่าล่ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมกัน นี่จะเป็นไก่นะครับ ไก่หม่าล่านะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวเราลองชิมแบบว่า ไม่ โรยซอสกันนะครับโรยผงก่อนนะครับ ไก่เขานุ่มมากทุกคน หอมกลิ่นหม่าล่า ออกเผ็ดหน่อยๆนะทุกคน อร่อยอร่อย ผมอยากลองก็อยากให้ทุกคนลองครับ เดี๋ยวเรามาลอง โรยผงปรุงซอสกันก่อนทุกคน นี่ครับ ผงซอสเขาหอมมากทุกคน ออกเหมือน รสชาติคล้ายๆรสดีอ่ะ แล้วก็มีกลิ่นหม่าล่า อันนี้อร่อยหน่อย โอเค มาต่อไปครับทุกคน นี่ครับ อันนี้จะเป็นไส้กรอกแฟรงค์ชีสนะครับผมเสียบไม้ ตา ทาคุมินะครับผม นี่ของญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับโอ้โห มากินครับทุกคน นี่เป็น กรอบนอกนุ่มใน อร่อยครับทุกคน เค็มๆมันๆ กรอบนอกนุ่มใน มา เอาก็อีกอย่างครับอันนี้ครับ ปลาเส้นแซ่บครับทุกคน อันนี้เขาจะเคลือบด้วยชีสนะครับ เดี๋ยวมาลองดู นี่ครับ เผ็ดครับทุกคนรสชาตินี้ หวาน แล้วก็เผ็ด โอ้ นะครับ มา ตบท้ายด้วยของหวานครับทุกคน นี่ครับ ดังโงะซอสมิตาราชินะครับผม ของเซเว่นก็มีอร่อยอร่อยอย่างนี้นี่เองนะครับทุกคน ลองชิมดู นี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เราชิมดูก่อน หนึบหนึบ จะมีกลิ่นซอสแล้วหวาน อร่อยดี หนึบมากทุกคน หนึบนุ่ม อันสุดท้ายครับทุกคน นะครับ เปี๊ยะโมจิโอนตินครับทุกคนอันนี้มาใหม่ เดี๋ยวเราไปดูว่า มันจะอร่อยขนาดไหน แกะก่อนนะครับทุกคน นี่ครับ โอ้ นี่ครับ เปี๊ยะโมจิลาวา ไส้โอนตินนะครับผมเดี๋ยวไปดูก่อนว่าไส้จะเป็นประมาณไหน นะครับทุกคน โอ้ โหน่ากินนะทุกคน โอ้ ไส้เยอะมาก ครับทุกคน โอ้ไส้โอนตินสุดยอด หนึบมาก อร่อยอร่อย โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องยิม ชาแนลด้วยครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เราจะไปกินอะไรจะไปทำอะไรเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ